ประเทศไทยได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับสาธารณรัฐอินเดียเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2490 มีการแลกเปลี่ยนการเยือนระดับราชวงศ์รัฐบาลและมีความร่วมมือกันในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง อินเดียเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูงสุดในเอเชียใต้ เป็นคู่ค้าอันดับที่ 16 ของไทย และเป็นอันดับที่ 1 ในเอเชียใต้ มีมูลค่าการค้ารวมจำนวน 8,674.87 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปี 2559 มีนักท่องเที่ยวอินเดียมาไทยกว่า 1,190,000 คน ด้านวัฒนธรรม ไทยและอินเดียมีความสัมพันธ์กันมาตั้งแต่โบราณ ปัจจุบันผู้ประกอบการของอินเดียนิยมเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทย เนื่องจากภูมิประเทศอันสวยงาม และไทยสามารถบริหารจัดการการถ่ายทำตามความต้องการได้ดี โดยในปี 2559 มีภาพยนตร์อินเดียที่ถ่ายทำในประเทศไทยจำนวน 124 เรื่องจากการเยือนอินเดียของนายกรัฐมนตรีได้มีการลงนามข้อตกลงหลายฉบับ รวมทั้งแผนปฏิบัติการว่าด้วยโครงการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ระหว่างปี 2559 ถึง 2562 กระทรวงวัฒนธรรม ขอรายงานสรุปผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการดังกล่าว ดังนี้ การประชุม Indian Ocean Conference 2016 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้รับเชิญจากมูลนิธิอินเดีย กล่าวปาฐกถาว่าด้วยความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรม ระหว่างประเทศในมหาสมุทรอินเดียโดยมีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า 350 คน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นำคณะติดตามภารกิจในการอำนวยความสะดวกผู้แสวงบุญชาวไทย ณ ดินแดนพุทธภูมิอินเดียเนปาล โดยขณะนี้กรมการศาสนาได้จัดตั้งศูนย์อำนวยความสะดวกสำหรับพระสงฆ์และชาวพุทธที่ไปแสวงบุญรวม 9 แห่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเยือนอินเดีย โดยมีการหารือความร่วมมือกับผู้บริหารระดับสูงของรัฐมหาราษตระแลกเปลี่ยนประสบการณ์การจัดการแหล่งมรดกโลกทางศาสนา ส่งเสริมเส้นทางท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนา ณ เมืองออรังกาบาดและพิพิธภัณฑ์คานธีเมืองมุมไบ และเป็นประธานในพิธีเปิดงาน นมัสเต Thailand in Mumbai 2017 ร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความเป็นธรรมในสังคมอินเดีย และกงสุลใหญ่ณเมืองมุมไบ ณ พิพิธภัณฑ์ฉัตรปาตีศิวาจีโดยกระทรวงวัฒนธรรม สนับสนุนคณะนักแสดงนาฏศิลป์และดนตรีไทย และจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 และนิทรรศการ 70 ปีความสัมพันธ์ไทยอินเดีย สำหรับกิจกรรมของฝ่ายอินเดีย 1. ร่วมกันจัดแสดงโบราณวัตถุชิ้นสำคัญกว่า 70 รายการ ซึ่งทุกชิ้นล้วนเป็นประจักษ์พยานความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมระหว่างไทยและอินเดีย โดยจัดแสดงณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ในเดือนธันวาคม 2560 2. เทศกาลอินเดียในประเทศไทย โดยฝ่ายอินเดียแจ้งความประสงค์ที่จะร่วมมือกับกระทรวงวัฒนธรรม จัด 3 กิจกรรมในปีพุทธศักราช 2560 ได้แก่ การแสดงรามายณะอินเดียในเดือนสิงหาคม การแสดงออเคสตราอินเดีย และการแสดงนาฏยกรรมภารตะของรัฐทมิฬนาดูในเดือนพฤศจิกายนการจัดกิจกรรมดังรายงานข้างต้น นับเป็นการดำเนินงานตามแถลงการร่วมของนายกรัฐมนตรีไทยและอินเดีย เพื่อฉลองครบรอบ 70 ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยอินเดีย และเพื่อสานต่อความร่วมมือด้านศิลปวัฒนธรรมของสองประเทศสืบไป